สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับในเกม Hay Day เนาะในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการกู้ฟาร์ม HayDay ในฉบับปี สองพันยี่สิบห้า กันนะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าท่านผู้ชมสามารถที่จะจำชื่อฟาร์มได้จำชื่อเฟซได้นะครับผมอันนี้กู้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนใครที่จำไม่ได้นะครับผมอาจจะมีในเรื่องของประวัติเติมเงินหรืออะไรพวกนี้ก็สามารถกู้ได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูกันนะครับว่าเราจะกู้กันยังไงเนาะ ให้เราเนี่ยมาที่เกมเนาะเรากดที่ตัวแถบสามขีดด้านบนตัวนี้นะครับ กดที่การตั้งค่าเนาะแล้วก็ขอความช่วยเหลือตัวนี้เนาะนี่หัวข้อนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนาะให้เราเนี่ยเลือกหัวข้อแรกที่ Account นะครับ กดหัวข้อที่สองเนาะ Recover your account นะครับ แล้วก็กดหัวข้อแรกเลยตรงข้อความสีฟ้าตรงนี้เนาะ หลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะเจอคำว่า Open Support Ticket นะครับปุ่มสีฟ้าเนาะ อันนี้ผมคุยมาแล้วบางส่วนนะครับผมก็ในหัวข้อแรกเนี่ยให้เราเลือกคำว่า Recover my account นะครับผมก็คือการกู้คืนบัญชีเนาะหลังจากนั้นตัวเกมก็จะถามว่าเราต้องการความช่วยเหลือด้านใด account อะไรอย่างนี้นะครับผมเกมอะไรเนาะเราก็เลือกไปนะครับทีนี้สำหรับคนที่ ไม่รู้ภาษาอังกฤษนะครับผมหรือว่าอ่านไม่ออกเนาะท่านผู้ชมสามารถที่จะใช้ตัวช่วยอย่าง Windows ของเราได้ก็คือมาที่ตัว Snipping Tool นะครับ นี่ Snipping Tool แบบนี้เนาะถ้าเป็น Windows สิบ กับ สิบเอ็ด เนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับ Windows เจ็ด อันนี้ยังไม่ไม่ทราบนะครับผมก็ให้มาตามนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเปิดแท็บแปลภาษาที่เป็น Google Translate ขึ้นมานะครับผมนี่ประมาณนี้เนาะ ให้เราเนี่ยกดที่คำว่า new นะครับแล้วเราก็ครอปข้อความที่มันถามเรานะครับผมเราอยากจะให้มันแปลตรงไหนเนี่ยเราก็กดตรงนี้มานะครับ หลังจากนั้นท่านผู้ชมกด Ctrl C นะครับผมหรือว่าจะเป็น Copy ด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับกด Copy ไปทีหนึ่ง เนาะแล้วเราก็มาที่ตัวแท็บ Translate นะครับผมกดที่ตรงรูปภาพนะครับ แล้วเราก็ Ctrl V วางได้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีถามว่าเราจะวางรูปตรงนี้จริงไหมเราก็อนุญาตไปนะครับ หลังจากที่เราวางไปแล้วเนาะเราก็เลือกภาษาอังกฤษแปลมาเป็นไทยเนาะมันก็จะแปลเลยนะว่ามันต้องการข้อมูลอะไรประมาณนี้นะครับ ของผมที่แปลมาล่าสุดเนาะก็คือตรงนี้ละอ่ะมันส่งตัว text box มาให้เราบอกให้ให้เราใส่คำถามคำตอบมันนะครับก็คือในข้อแรกเนี่ยมันถามว่าตัวฟาร์มของคุณเนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับอันนี้เดี๋ยวพอดีผมเคยกู้ไปแล้วเนาะผมจะใส่ไปมั่วๆก่อนนะครับ อันนี้มันถามเลเวลนะครับเลเวลฟาร์มของคุณเท่าไหร่นะครับนี่ผมตอบไปยี่สิบแล้วกัน นะครับอันนี้ ถ้าคุณจำไม่ได้นะครับผมอันนี้ถ้าคุณจำไม่ได้ให้ใส่ไปศูนย์ศูนย์ก็ได้นะครับผมอ่าก็คือเหมือนไม่รู้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมันก็จะถามว่าเออละแวกบ้านคุณอะไรแท็กบ้านคุณอะไรหรืออะไรประมาณนี้ที่จำได้นะครับสำหรับคนที่พิมพ์ภาษาอังกฤษไม่เก่งเนาะท่านผู้ชมก็มาตรงนี้เลยนะ แล้วก็พิมพ์ว่าฉันไม่รู้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ I don't know นะครับ I do not know นะครับ ประมาณนี้เนาะ คุณผู้ชมก็วางไปเลยนะแล้วก็ก็กด submit นะครับ ทีนี้ถ้ามันขึ้นเป็นในตัว Supercell Auto Support เนี่ยก็คือมันเป็นบอทอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเราคุยไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะส่งในส่วนของ Support ที่เป็นคนจริง ๆ มานะครับ ทีนี้ข้อมูลอะไรที่เราต้องส่งให้เขาบ้างนะครับ ผมก็คือ หนึ่ง ก็คือชื่อฟาร์มนะครับ ข้อมูลที่ สอง เลยก็คือในเรื่องของประวัติการเติมเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูเนาะในส่วนของ emu นะครับ กดที่ Play Store เนาะตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาที่ Account ด้านขวาบนนะครับ เราเลื่อนมาที่การชำระเงินแล้วก็การสมัครใช้บริการเนาะ แล้วเราก็เลือกข้อ สาม งบประมาณและประวัติการสั่งซื้อนะครับ ให้เราเลื่อนมาเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอประวัติการเติมเกมของนี้เอยตัวนี้นะครับ ผมก็คือ HayDay เนาะ อย่างสมมุตินะครับ อันนี้ผมสมมุตินะของเกมนี้สมมติว่าคุณเจอแล้วคุณกดดูนะครับ แล้วคุณก็แคปรูปไว้นะครับผมเป็นประวัติส่งให้กับทาง ซี ซี Supercell อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราเคยมีการเติมเกมนี้นะ ประวัติประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวตัวเกมเนี่ยเขาก็จะเอาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจริงไหมแล้วก็เติมมาใน ไอ ดี ของใครอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะง่ายเลยนะครับ กับอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่เคยเติมเกมนี้มาก่อนเลยเนาะก็จะมีทางหนึ่งที่ท่านผู้ชมต้องเข้าไปดูใน Facebook นะครับ โดยปกติแล้วนะครับผมถ้าเราเล่นไปเมื่อก่อนเนี่ยฟาร์มของเราเนี่ยมันจะลิงก์กับตัว Facebook เนาะชื่อฟาร์มกับชื่อเฟซเนี่ยมันจะเป็นชื่อเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาดูในเฟซของเราได้นะครับ ผมก็คือตรงนี้เนาะให้เรากดที่ตัวเฟซของเราเนาะเรากดที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วเราก็กดมาที่ตรวจสอบความเป็นส่วนตัวตัวนี้นะครับ หลังจากที่คุณเข้ามาแล้วนะครับ คุณจะได้หน้าตาแบบเดียวของผมแบบนี้เนาะให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดที่การตั้งค่าข้อมูลบน Facebook ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กดที่ดำเนินการต่อนะครับ เรากดที่แอปและเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เรากดแล้วเนี่ยไอตัว Facebook เนี่ยมันก็จะเลื่อนมาให้เราดูตรงนี้ประวัติการล็อกอินที่เราเคยทำไปเมื่อก่อนนะครับสำหรับคนที่เคยล็อกอินฟาร์มกับ HayDay ไอตัว HayDay แล้วก็ตัวเฟซไว้เนี่ยมันจะมีขึ้นประวัติอยู่ตรงนี้นะครับคุณคุณอาจจะต้องเลื่อนไปลึกๆหน่อย แต่ของผมเนี่ยมันเคยมีลิงก์ไปแล้วนะครับผมกด relink ใหม่เนาะมันก็เลยขึ้นมาด้านบนตามนี้นะครับ ตรงนี้มันจะบอกเลยนะว่าตัวฟาร์มของเราเนี่ยเคยลิงก์กับตัว Facebook เนี่ยไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นะอย่างของผมเนี่ยก็วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ประมาณ เก้า ปีที่แล้วประมาณนี้นะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยแคปภาพตรงนี้ไว้เลยนะครับแคปภาพแล้วก็ส่งให้ทาง ซี ซี ของตัวเอ่อ HayDay อีกทีหนึ่งนะครับผมทีนี้ข้อมูลอะไรที่ต้องมีมั่งอย่างของผมเนี่ยที่ผมส่งไปก็จะเป็นชื่อฟาร์มนะครับเลเวลจำไม่ได้นะครับแท็กก็จำไม่ได้เนาะผมส่งไปที่ชื่อฟาร์มนะครับแล้วก็ส่งไปว่าเนี่ยผมเคยสมัครเกมเนี้ยไม่เมื่อวันที่เท่านี้นะครับแล้วเราก็ส่งหลักฐานให้เขาไป ทีนี้เมื่อเราส่งหลักฐานครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางตัว HayDay นะครับผมทาง support เขาเนี่ยเขาก็จะไปค้นหาประวัติในคลังของเขาสักครู่หนึ่งก็ประมาณวันหนึ่งแล้วเขาจะตอบเรากลับมานะครับทีนี้พอเขาตอบเรากลับมาแล้วนะครับเราเนี่ยจะต้องเอาอีเมลนะครับที่ไม่เคยสมัคร Supercell หรือว่ายังมี Supercell ที่ยังไม่เคยลิงก์กับฟาร์มไหนมาก่อนเลยเนี่ยส่งให้ทางเขาไปนะครับซึ่ง วิธีการสมัคร Supercell ก็ง่ายๆนะครับผมให้ท่านผู้ชมมาที่ตัว สาม จุดเนาะกดที่การตั้งค่านะครับแล้วก็ที่การเชื่อมต่อเนาะ ทีนี้ไอ้ Supercell ตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเดี๋ยวผม logout ก่อน ท่านผู้ชมสามารถที่จะใช้ ไอ ดี ที่ลิงก์กับอีเมลตัวใหม่ได้เลยนะครับจะสมัครเมลไก่หรือสมัครเมลจริงของเราไปเลยก็ได้นะครับเราก็แค่กดล็อกอิน Supercell นะครับแล้วก็กดไปต่อแล้วก็ทำตามที่มันบอกนะครับมันจะให้เราใส่อีเมลแล้วก็รหัสยืนยันอะไรมาประมาณนี้นะครับทีนี้หลังจากที่คุณเข้าตัว Supercell หรือว่าสมัครอะไรพวกนี้ส่งให้ support ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทาง support เนี่ยเขาก็จะแจ้งเรามาว่าเขามีการส่งตัวอีเมลมาที่เมลเรานะครับก็คือเมลที่เราส่งให้เขาเนี่ยแหละอ่ะมันจะเป็นเมลหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ Supercell ไอ ดี Account Recovery นะครับผมทีนี้เมื่อเราได้เมลเนี่ยแล้วเนี่ยให้เรากด confirm and continue นะ หลังจากที่เรากดแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราใส่รหัสยืนยันที่ทาง ซี ซี หรือว่าทางเกม Hay Day เขาให้เรามานะครับมันจะเป็นรหัสเลขหกหลักเนาะหลังจากที่เราเอาเลขหกหลักตัวเนี้ย มาใส่กับทาง Supercell ที่เราล็อกอินไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวฟาร์มของเราเนี่ยมันจะไปผูกกับอีเมลที่เราส่งให้ทันทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าเอ่อล็อกอิน Hay Day ด้วย ไอ ดี ใหม่ของท่านผู้ชมได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็น ไอ ดี อีเมลแล้วก็ Supercell ไอ ดี ตรงนี้ นะครับการกู้คืนก็ง่ายๆนะครับผมมีประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่แปลไม่ได้หรือแปลไม่ออกนะครับผมท่านผู้ชมสามารถที่จะใช้ Google ได้นะครับผมถ้าเขาถามเป็นภาษาอังกฤษเรามาเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ภาษาไทยแปลคุยกับเขาได้นะครับไม่รู้หรือว่าไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยแปลเป็นภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเขาถามเรามาเราก็แค่แปลตอบไปตามนี้นะครับไม่ต้องกลัวเนาะทีนี้ทางฝั่งของ ซี ซี เนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนต่างชาติเนาะเวลาที่เราแปลอะไรไปผิดหรือว่าใช้ Google แปลไปเนี่ยซึ่งจริงๆตอนนี้เทคโนโลยีมันสูงแล้วนะเออมันส่วนใหญ่มันแปลตรงหมดอะนะเออส่วนใหญ่ก็เขาน่าจะอ่านกันออกหมดนะครับผมอ่านออกแปลได้หมดนะครับประมาณนี้เนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับผมที่ดูคลิปนี้จนจบเนี่ยสามารถกู้ ไอ ดี กันได้นะครับผมใครที่มีข้อสงสัยหรือกู้ไม่ได้ยังไงทาง Supercell เขาถามอะไรมายังไงเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างแล้วถ้าผมเห็นเนี่ยก็จะมาคอมเมนต์แล้วก็ตอบให้ว่าต้องตอบไปประมาณแนวไหนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมที่รับฟังกันจนจบครับผมขอบคุณครับ